ที่เทศบาลเมืองสีคิ้ว อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา มีการจัดการด้านสิ่งแวดล้อมทั้งเรื่องของการจัดการขยะและน้ำเสียอย่างเป็นระบบ ซึ่งสามารถลดปริมาณขยะและน้ำเสียลงได้อย่างน่าสนใจเลย ทั้งนี้เกิดขึ้นจากความร่วมมือกันของชุมชน เทศบาล และกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมตามโครงการ LA ยี่สิบเอ็ด ซึ่งได้มีการมาพูดคุยกัน แล้วก็ทำให้เห็นอย่างเป็นรูปธรรม ซึ่งวันนี้นะคะชาจะพาคุณผู้ชมไปดูการจัดการน้ำเสียที่เป็นระบบค่ะ
ทุกวันนี้ยอมรับว่าลำน้ำลำตะคองดีกว่าเดิมมาก ครั้งหนึ่งเคยเน่าเสียเลยตั้งชมรมรักลำตะคองขึ้นมาในกลุ่มของชุมชนที่มีตัวแทนในการตรวจน้ำแล้วรายงานผลไปทางเทศบาลเมืองสีคิ้วช่วยระวังคุณภาพน้ำโดยภาคประชาชน
นอกจากจะมีเครือข่ายภาคประชาชนนะคะที่เฝ้าระวังคุณภาพน้ำแล้ว นอกเหนือไปจากนี้ก็ยังมีการติดตั้งสถานีตรวจวัดคุณภาพน้ำอัตโนมัติ ซึ่งจะเก็บตัวอย่างน้ำนะคะทุกๆครึ่งชั่วโมง ที่สำคัญที่สุดการมีส่วนร่วมของประชาชน ได้มีการติดตั้งบ่อดักไขมันนะคะ โดยครัวเรือนที่อยู่รอบนอก แล้วก็มีท่อระบายน้ำสาธารณะ นอกจากจะติดตั้งบ่อดักไขมันแล้ว ก็ยังมีบึงประดิษฐ์แบบพื้นที่ชุ่มน้ำเทียมนะคะ ช่วยบำบัดน้ำอีกทางหนึ่งด้วยก่อนที่จะปล่อยออกสู่ลำตะคอง
ทางเทศบาลเมืองสีคิ้วพร้อมที่จะให้การสนับสนุนในกิจกรรมของพี่น้องประชาชนในทุกๆกิจกรรม โดยเฉพาะกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งแวดล้อม ซึ่งหลังจากที่โครงการ LA ยี่สิบเอ็ด เข้ามาในพื้นที่ของเทศบาลเมืองสีคิ้วทำให้เกิดการตื่นตัวของทุกภาคส่วนในการที่ช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมในชุมชน ซึ่งต้องขอขอบคุณกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมด้วยครับ
ชุมชนจะพัฒนาและจัดการด้านสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนได้ คนในชุมชนต้องร่วมมือร่วมใจกันอย่างจริงจังค่ะ เหมือนอย่างที่เทศบาลเมืองสีคิ้ว และที่นี่ก็จะมีการพัฒนาต่อยอดต่อไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด จากรุ่นสู่รุ่นแบบนี้แหละค่ะ ที่เขาเรียกว่าชุมชนนี้มีดีที่ยั่งยืนจริงๆค่ะ